ที่นี่โมนามีของขวัญที่พิเศษมากเลยให้ชาละวันแต่ถ้าชาละวันตัวนี้ไปมาเร็วๆไปเร็วๆโมนาจะ ทิ้งแล้วโอเค เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้ชาละวันทำไมโมนาเสียใจ ตัวนี้พิมพ์พิมพ์เร็วๆ พูดอะไร อยู่ อยู่ตาโล อยู่ตาโลไป อะไร พูดอะไรชาละวันหล่อคุณที่ น้ำทำน้ำ ท่าน้ำ ทุกคนถ่ายรูปนะ ชาละวันตัวนี้กับโมนาพูดตลกไปนะตลกไป เข้าแต่ว่า ให้ทั้งหมด TikTok เข้าใจ ตัวนี้โมนาคุยกันเกี่ยวกับที่รักคุณแคลคุยกันเกี่ยวเกี่ยวกับ เกี่ยวกับน้ำ ฟังดีๆได้ไหมที่รัก ที่รัก เอ๊ะที่รักอีก ไว้ ชาละวัน โมนาตัวนี้คุยกันเกี่ยวกับของขวัญ คุยกันเกี่ยวกับที่รัก คุณคำโด มึงมึงดังใครใครกันได้ไหมโมโมนาตัวนี้คุยกันนี้ คุณคำโดนั้น อันนี้โมนาไม่เข้าใจอ่ะโมนาไม่รู้นักแสดงยังไงอ่ะ ฮะ โอ้คิดถึงโมนาเหรอคิดถึงโมนาคิดถึงมากตัวนี้ไม่รู้พูดยังไงใช่ไหมตึงเด้งไอ้ยาเจอกันกับโมนาทำไมตึงเด้งเนี่ยไม่ต้องตึงเด้งนะรักนะ โอเค คำตอบ คิดถึงโมนาไหม ชาละวัน หนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบมา มาก คิดถึงโมนามากทำไมไม่เจอโมนาประมาณสามปี ทำไมไม่เจอโมนาเลย เลยศูนย์เปอร์เซ็นต์ คำตอบ โมนา โมนารู้สึกโมนา คอขายขี้อาย โมนาขี้อายเวลาโมนาเจอกันตัวนี้พูดตรงๆมาจากใจฟังหรือเปล่า พูดตรงๆมาจากใจฟังหรือเปล่า มาจากใจอยากฟังไหม เมื่อกี้ไม่มีโอกาสคุยกันมาจากใจ วันนี้โมนา อยากฟัง โมนาเมื่อกี้ครั้งที่หนึ่งเจอกันกับชาละวัน คนหล่อ โมนาไม่พร้อม โมนาไปเจอกันเออเดี๋ยวไม่เป็นไรคุยกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรกับชาละวัน เดี๋ยวโมนาไป คนเดียว อาจจะแบบพีชีกับยุ้ยแต่ชาละวันมีหนึ่งทีมสามสิบคน ไม่อีเวนเลย ถ้าหนึ่งคนคุยกันหนึ่งคนโมนารู้สึกปกติ หนึ่งคนกับสามสิบคน ชาละวันเป็นคนชื่อดังตลอดไปทั้งชีวิตก็เป็นชื่อดังโมนาเป็นคน ธรรมชาติใช่ไหม คุณคุณพูดอย่างนี้ ถูกหรือเปล่า ฮะ หนึ่งคน สามสิบคนอ่ะสวัสดีค่ะโมนาสวัสดีค่ะโมนาพูดโมนากว่าแล้ว โมนาเป็นคน พิง แอดมินพิง สวย ไม่สวยแค่แค่เกี่ยวกับหน้าตาโมนารู้สึกชาละวันก็หล่อ แต่คุณชอบชาละวันไม่ใช่แค่หน้าตา สำคัญที่สุดที่ที่ ข้างในรู้ไหม ก็เลยโมนาอาจจะ สวย <laughs> แต่โมนารู้สึกถ้าชาละวัน อยากเจอกันกับโมนาก็ โภชนาข้างในชาละวันก็รู้สึกโอเค โมนาก็คิดเหมือนกัน ถ้าที่หลังมีโอกาสเจอกันคุยกัน หนึ่งคนหนึ่งคนหรือหนึ่งคนสองคนก็ได้ ไม่หนึ่งคนสามสิบคน คน ธรรมดาธรรมดา คุณ คุณธรรมดาไอ้ยะ ไม่ใช่คุณชื่อดังรู้ไหม คุณอาจจะรู้สึกไม่เขินไม่อาย แต่คุณ ธรรมดา ใช่ ได้ไหม คุณหล่อ ชาละวัน โมนารู้สึกถ้าคุยกันเหมือนกันเพื่อนเพื่อนกันอย่างนี้จะสำหรับโมนาดีกว่าโมนาจะไม่กลัวอย่างนี้ในใจของโมนารู้สึกเพื่อนเพื่อนกับชาละวันนางเหลียวก็เลยกลับจิงโก้ซื้อของขวัญให้ชาละวันแต่ชาละวันไม่มาดูโมนาสามปีโมนาสำหรับเพื่อนเสียใจถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้ชาละวันรู้สึกรู้โมนาคิดยังไงแล้วอืมโมนาจะไม่ต้องโมโหผมเช่นแล้วก็เป็นคนใจดีก็เลยอยากดูของขวัญไหมหาพี่สิ่งมากๆให้คุณเลยจริงคำตอบชาละวันอยากดูของขวัญไหมให้คุณเลยไปแล้วจริงชาละวันตั้งแต่วันนี้โมนาบล็อกชาละวันโอเคโมนาบล็อกเขา เอฟ ซี ตัวนี้คุยกันกับ เอฟ ซี โมนาสุภาพแล้วไหม เอฟ ซี ชาละวันกับ เอฟ ซี โมนาตัวนี้คำตอบโมนาสุภาพแล้วไหมสุภาพแล้วไหมสุภาพแล้วไหม You talk so much he go he what are he No โมนาอย่าพูดตรงๆกับเขาเขาจะรู้สึกเพื่อนๆคิดยังไงไอ้เขาไม่อยากดูของขวัญนะไม่ใช่โมนาไม่อยากดูหรอก เอฟ ซี เอฟ ซี อย่างนี้โมนาเสียใจโมนาก็คุยกันเหมือนกันเพื่อนๆกับเขาเลยแล้วก็ เอฟ ซี พูดโมนาพูดเยอะเกินไปทีหลังโมนาจะไม่พูดแล้วทีหลังโมนาเงียบเงียบโมนาพูดผิดไม่พูดผิดโมนารู้สึก เอฟ ซี ไม่รักฉันจริงเสียใจอีกครั้งเขาทำงานทำงานทำไมเข้ามาทำไมเข้ามารักรักไหมโมนาถ้ารู้สึกเพิ่งต้องพูดคุยกันเลยไม่รักโมนาเลี้ยวโอเคได้สิอ่าวันนี้ดาวันนี้ดามาแล้วนะชาลาวันโลโอเคทำไมเขาไปแล้วไม่บอกให้โมนาเข้าใจรับจ้าได้สิโอเค Tell the world เขาเขาคิดถึงโมนาตลอดไปโอเคแอปอืมเออถ่ายรูปแล้วก็ tell the world นะ tell the world ได้สิได้สิ แล้วก็เหมือนกันเหมือนกัน story เขารักฉันชอบฉันคิดถึงฉันตลอดโอเคโอเคน่าชัดเจนนะโอเคใช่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 ถูกต้องถูกต้องถูกต้องได้ได้ได้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ของฉันกับ เอฟ ซี ของคุณโมนารู้สึกจริงๆต้องคุยกันนะโอเคโมนาไม่รู้สึกตัวเองเอ่อพูดเยอะเกินไปโมนารู้สึกถ้าอยากเป็นเพื่อนพังกันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเขาอืมถ้าเขาสันสันเอ่อคุยกันเหมือนกันเพื่อนพังโมนาก็ก็เหมือนกันพังพังอย่างนี้ค่ะถ้าเวถ้า เอฟ ซี พูดโมนาเอ่อพูดเยอะเกินไปโมนาจริงๆรู้สึกเสียใจก็เลยโมนาเขาเข้ามาโมนาต้องพูด这刚พูดนี้แค่นี้เหรอ No, I think friends should spend time. ใจฟูตัวนี้จูฉันได้ไหมตัวนี้เขาไม่จูฉันคุณจูฉันก็ได้สิ哎呦喂！You degree โมนารู้ไหมพิงทาทารูทีวูพิง Normal of ชาลาวันโมนารู้ค่ะโมนารู้พิง you degree โมนา I love you นะคุณคุณพูดโมนาทำดีมากขอบคุณมากโมนาสู้ๆแล้วนะ Step by step. Do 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 love you too love you. ฟังแมลงกล่องได้ไหมโอ้ยจริงๆ。